สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับสาวญ้อภูลังกาอีกแล้วเนาะค่ะ หลังจากห่างหายไปบ่ได้ลงคลิปยาวหลายอาทิตย์เติบเนาะจ้า อ่า มื้อนี้สิพามาเก็บขี้ยางค่ะ โชคดีเด้มื้อนี้ มีลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดซอยค่ะ ขับซาเล้งเก็บยางให้ พู้นรถอีแต๊กก็มาแล้ว ฮอดรอบเก็บแล้วเนาะจ้าเนาะ เอาบาดทีนี้สิเริ่มเก็บกันเลยเด้อค่ะ ใส่รถอีแต๊กมา แก่ไปขายคือเก่าค่ะ ขายยางสดยางก้อนนะคะ ยางก้นถ้วย ก็ได้ขับอีรถอีแต๊ก มื้อนี้มาสวยแหน่จักหน่อยค่ะ บ่ฟ้าวปานใด ถืกวันหยุดเนาะ บ่มีภารกิจอิหยัง อ่า มาก็มาพบกับดาราสาวคือเก่าจ้า แข็งแรงขนาดเด้อค่ะคุณยาย สิแปดสิบปีแล้วค่ะ แกก็เฮ็ดน่ะพอได้ออกกำลังกายค่ะ พู้นนะ โอ้ย เก็บ ขยันแข็งแรงค่ะยาย อันนี้สู้ชีวิตคัก แต่ก็ยังดีเนาะ แกก็สุขภาพดีจ้ะ ไปมาถ่ายอิหยังอีก อีนี่แล้วว่า หวาย ว่าก็มาถ่ายตัว เอายายยายเฮ็ดให้เบิ่ง ไปเฮ็ดไป เออจงสิเด้อยายเด้อ พู้นเด้ เฮ็ดจั่งซี้เพิ่นว่าเซียนขนาดเด้อค่ะนี่ จองตัวสู่รอบแล้วคิวทองช่วงนี้ รับจ้างเกี่ยวข้าว พู้นลูกสาวก็ค่ะ มาขับรถซาเล้งให้ พอเราเก็บได้แล้วเนาะ เราก็มายกใส่ซาเล้งค่ะ มันยังบ่เมื่อยหลาย ยางมันหนักเนาะ ก็มาใส่ เพิ่นก็ขับรถไปให้ค่ะ ไป ขับไปพู้นทางหน้ามีอีกอยู่ แม่บอก แม่เนาะไป นางก็เป็นคนขับให้ค่ะ พอได้เวียกแล้ว ป.ห้า แล้วเด้นี่ โตยังน้อยๆอยู่ กำลังสิใหญ่ค่ะ ขี่ไปแม่ก็ตามไป พู้น คล่องขนาดเด้อค่ะ เป็นก่อนแม่อีกซาเล้งนี้ แม่ก็หาก็มาหัดขับหว่างใดนี้ สาก็เป็นค่ะ ลูกสาวเราเป็นก่อน มามามาพี่ไวๆแม่ไวๆจ้า กำลังสิย่างไป แม่ก็ต้องไปหิ้วให้นางเนาะ มันหนักเนาะค่ะ นางหิ้วบ่ไหว พู้น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค อันนี้ก็หิ้วไปล่ะค่ะบัดนี้ หิ้วขึ้นก็เบาแรงไปได้หลายค่ะ เอาขึ้นรถซาเล้งไปเลย นู่น เพิ่นก็จะขับรถไปหาพ่อเพิ่นเนาะค่ะ พ่อเพิ่นกำลังยัดใส่หลังรถซาเล้งอยู่ รถ อ๋อ บ่แม่น ยัดใส่อยู่ท้ายรถไถค่ะ นางก็จะถอยเอาไปให้แบบนี้ ขี่ได้ทั่วสวนเลยเด้อค่ะ รถนะ แปลนดีปานหยังสวนนะ มีเศษไม้เราก็เอาไปอั่นดังไฟเนาะค่ะเนาะ เศษยางมันแก่แล้วก็อเนกประสงค์ค่ะ ได้หลายอย่าง กิ่งไม้ก็เอาไปดังไฟเนาะจ้ะ นี่เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง เอาขึ้นหลังรถไถไปพร้อมค่ะ เอาเมือดังไฟพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นะพ่อเพิ่นก็มาหิ้วเอาค่ะ มายกเอา เบาแรงได้หลายค่ะ นี่ แล้วก็มาเทใส่กระบะปูนแบบนี้เด้อจ้า แล้วเราค่อยจั่งสิยัดใส่กับอันถุงเนาะ ถุงใส่ยาง พ่อเพิ่นก็มาขนเอา สมุนก็มาหลายๆพู้น บ่าวคำโชคแหน่ สาวจ้อยแหน่ บ่าวปีโป้ค่ะ เอาเอามาแล้วก็มายัดค่ะบัดนี้ ลูกสาวก็มาแกะซอย เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละค่ะ ดีกว่านางบ่มาออกจากโทรศัพท์แหน่เนาะ ก็มาออกกำลังกายพอแล้วก็ยัดยัดยัด อ่า ได้บ่หลายปานใดค่ะรอบนี้นะ ยางสี่มีดค่ะ ขายยางสดเลยจ้ะ ได้หกร้อยกว่าโล หกร้อยกว่าโลก็อ้าว เสร็จแล้วเนาะ ใส่รถค่ะ พร้อมไปขายค่ะ อยู่ลานยางคือเก่าเด้อ เฮงจันทร์ยางพาราค่ะ อยู่บ้านนาพะชัย แต่ก็เป็นอำเภอบ้านแพงเด้ อ้าว รับทรัพย์มาเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นค่าเมื่อยเนาะค่ะ